ไปซื้ออะไรนะ ซื้อสองร้อยเองไงไอโอซีนไอ้นั่นไหน ก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับสองสี่หกไอ้คันนี้ยกคาดไปเมื่อ เดือนห้าปีหกเจ็ดครับ ยกคาดไปสองสี่หกดีแม็กยกคาดไปเมื่อวันที่เก้าเดือนห้าปีหกเจ็ดครับ ยกคาดไปสองสี่หกครับดีแม็ก โอ้นิ่มเหรอยังนิ่มอยู่ดีใจนะผมเกียร์ฟลายวินด้วยคันนี้ เกียร์หมดเลยนิ่มทำผ่าน แต่วีโก้นั้นทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ได้ปาดไฟวิน ปาดอยู่แต่โรงกลึงคนละโรงแล้วไม่นิ่ม มีผลนะ ปาดเหมือนกันนะแต่โรงกลึงคนละโรง เติมเจ็ดลิตรครับน็อตข้างล่างขันแน่นแล้วกรองมันเครื่องล็อกแน่นแล้ว mark สีไปแล้ว นี่สั่งมาใหม่นะสีชมพู ทำไมได้สีนี้มาวะแสดงว่าผมลืมวะ มันมากละสีหรือเปล่าหนู จริงสีเขียวสวย เอออยู่นี่หลอดหนึ่งนี่อย่างนี้ยังมีหลอดหนึ่งสีเขียว ซื้อแมคโครมันตกตัวเท่าไหร่ตัวสิบห้าบาทเปล่าไม่แน่ใจ ซื้อนั้นมันตกไปตัวละ ไม่กี่บาทนะ แพงในค่าขนส่งแค่นั้นเอง เขียวๆหน่อย พอละ อีกลิตรหนึ่งไหนครึ่งลิตรเยอะ
ใส่หมดแล้วใช่ไหม
ใส่หมดเลยครับเจ็ดตัวนี้ใช้เจ็ด mark ไม่ต้องมาไม่เคยวัดเลยนี่นั่นแหละใช่ปะ เออมาใหม่ผมเดินถามเขามีใครบอกผม ว่าใช้น้ำมันเท่าไหร่ เออแล้วตอนถ่ายมามันไม่มันไม่เหลือเจ็ดเนี่ยมันหกกว่าเนี่ย เออเราก็ใส่หกกว่าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ก่อนมาวัดอันนี้เอาเออลืมวัดตัวนี้เอา กว่าจะรู้เรื่องตั้งนานตั้งหลายปี ปิดฝาไป ฝาเนี่ยแหละครับ ดึงอันนี้ออกให้หน่อยนะปิดแน่นๆเลย อ๋อ ดึงออกพอละส่องไฟหน่อย เดี๋ยวผม mark อันนี้เนี่ยผม mark อันนี้ก่อนเลยนี่ส่องในวัดอะ โอ้สู้สีสีไม่ได้ไม่ได้เลยวะ ปิดฝาเลย เอาสีฟ้ามาเดี๋ยววะช่าง นี่นี่ปิดปิดฝาขึ้นนะ อันนี้ไม่ work ว่ะ สีฟ้าสวยกว่า นี่นี่ แกะมาดึงมา อ๋อ สีฟ้า work กว่า เนี่ยสวยกว่านี้เลย วันนั้นเอาสีแดงกับพ่นแม่งเลย โอเคแล้ว หมดแล้วเนาะกรองเรียบร้อยแล้วติดเครื่องนะ กรองอากาศเรียบร้อย ล็อกแน่นแล้วครับ จริงต้องถอดน็อตเนี่ยกรองอากาศรับเป่าต้องถอดออก แต่ไม่ค่อยมีใครถอด ตัดเครื่องด้วย แท็กก่อนนะ แต่ต้องเข้าไปในรถอย่ายืนสตาร์ทข้างนอกเงี้ยถ้าเราไม่แน่ใจเราแท็กแค่นี้ก่อนยังไงก็ไม่ติดครับ แล้วค่อยสตาร์ท อย่างนี้ครับ ถ้าแท็กถ้าเกียร์ค้างมันจะดับทันครับไม่งั้นไม่ทัน ต้องเข้าไปในรถอย่าสตาร์ทแบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้ต้องแน่ใจ เครื่อง ไม่มีรั่ว สองสี่หกสุรินทร์ครับ ผมยกคาดไปได้นิ่มกว่านี้โอเคแล้ว แน่นแล้วครับ โอเคแล้ว วัดแน่นแล้วเติมไปเจ็ดลิตรครับโอ้เครื่องยังนิ่งอยู่ว่ะ เออคันนี้ทำไมเอ๊ะมายกคาดกับผมเลยไงคันนี้ เออวะแกมาทำอะไรเนาะ ดูดูประวัติเนาะ เอาไม้ออกไปทางนี้ อย่าอย่าเดินตรงนี้นะเดี๋ยวมันเหยียบเดินข้างนอก เหยียบแล้วรั่วอีก ปิดฝาไว้ครับปิดฝาเลย ฝา ไม่รั่วแล้วครับ ให้มันเข้าล็อกมันนะ ครับพอวางลงไว้ โอ้โหวางเลย ไม่ต้องกระแทกกับปล่อยเลยอะยกขึ้นก็ปล่อยปล่อยเลย แรงไป เดี๋ยวก่อนเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกล่ะ เอากิโลก่อน วอร์มเครื่องยนต์อย่างน้อยสิบนาทีครับกันพลาด กินยางสองสี่หก ถือกล้องถือแล้วเดินถอยหลัง ถือไปเงี้ยเดินไปนู้นเอา ถ่ายจากนู้นมาเลย ถอยหลังไปนู้นถอยไปถึงกำแพง
ถ่ายทำไมเยอะวิดีโอคนขับไม่รอเลยอ่ะมอมหมด
ถ่ายเป็นหลักฐาน สองเท่าไหร่วะ สองแสนเก้าหมื่นหกพันโล สองแสนเก้าหมื่นหกพัน สองร้อยสิบห้ากิโลเมตร เป็นหนึ่งหมื่น ศูนย์สามแสนครับ หกพันสองร้อยสิบห้ากิโลเมตร วันนี้ที่เท่าไหร่วะยี่สิบแปดหรอ ยี่สิบแปดเดือนหนึ่งปีหกแปด โอเคน็อตหนึ่งสองสามสี่ ช่าง หกรา นี่ครับสิบนาที จ่าการช่าง ครับ อันนี้โอเคครับ ทำงานได้เงินก่อนไม่สนุกเลยวะ ต้องทำงานเสร็จไม่ได้ตังค์แย่เลยวะ
ไปแล้วขอบคุณมากป๋า
โอเคพี่โอเคครับ อ่า น่าขโมยหม้อ <laughs> มีหม้อมีอุปกรณ์ครับ ครับ ครับ คอยหน่อยคอยหน่อยเดี๋ยวมา ใช้ใช้คนผิดหรือเปล่าวะ แค่เอาเงินกูไปกินเหล้าหมดอะ ไอ้บีเอ้ย
โอ้ยผมจะหิวข้าวแล้วกินอีกมาเด้อ